สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการดาวเด่นเลขดังทางช่องเก้า
สวัสดีครับ ครับสวัสดี
Dragon Stone ค่ะอัญมณีเสริมความเฮงเติมความร่ำรวยค่ะกลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยค่ะท่านอาจารย์กิติแอสโตรดิฉันเก้า Dragon Stone ค่ะกลับมาพบกันในวันนี้นะคะกับประเด็นนะคะกับประเด็นลงรับสิทธิ์ไทยชนะ ดอท คอม นะคะอาจารย์ วันนี้เราก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากท่านผู้ชม
ครับ
ที่เป็นแฟนคลับของเรานะคะ เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์สำหรับ
ครับ
การลงสิทธิ์ การลงสิทธิ์ ไทยชนะ ดอท คอม เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ทางรัฐบาลเนี่ยนะ จะให้เรา นะสมัครเพื่อรับสิทธิ์นะครับเอาเงิน
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทไปใช้นะ เออได้เงิน เจ็ดพัน บาทสำหรับประชาชนคนธรรมดาทั่วไปนะ
ค่ะ
นะ ว่า ผู้ที่ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์หรือผู้ที่ไม่จำเป็นต้องสมัครเนี่ยนะและไม่มีสิทธิ์เท่าไหร่เนี่ยก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะ นะแล้วก็พวกที่กินราชการบำนาญมีเงินบำนาญอะไรพวกนี้ไม่ต้อง นะหรือว่าคนที่มีสิทธิ์ลงสิทธิ์เป็นรับรับสิทธิ์ไปแล้วที่บอกว่าเที่ยวไทยด้วยกันนะเที่ยวไทยด้วยกันแล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียน ห้าสิบ ห้าสิบนะมีแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะพวกนี้นะไม่ต้องลงทะเบียน นะครับไม่ต้องลงทะเบียน คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะถ้าลง เขา แจ้งแล้วว่าคุณมีสิทธิ์เนี่ยนะเขาก็จะได้ เที่ยวไทยด้วยกันเนี่ย ก็จะได้ประมาณเจ็ดร้อยบาท อาทิตย์ละเจ็ดร้อยบาท แต่คนที่ลงทะเบียนเป๋าตัง ห้าสิบ ห้าสิบเวลาซื้อของซื้อกับข้าวอะไรเนี่ย ก็ถ้าได้รับแจ้งแล้วว่าคุณมีสิทธิ์คุณไม่ต้องไปสมัครนะคุณมีสิทธิ์โดยอัตโนมัติเขาก็จะให้คุณอาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท นะจนกว่าจะได้ครบ เจ็ดพัน บาทสูงสุดนั่นแหละ นะเพราะว่า คนที่เป็นประชาชนคนธรรมดาทั่วไปที่มีแอปเป๋าตังแล้วจะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับคนที่มีสิทธิ์เที่ยวด้วยกันได้เจ็ดร้อยบาทคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ค่ะ
ตอนนี้ถามว่า แล้วใครที่จะต้องสมัคร ก็คือประชาชนคนธรรมดาทั่วไปที่ยังไม่มียังไม่ได้สมัครยังไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นไง นะคนที่ยังตกสำรวจนะ ไม่มีแอปเป๋าตังไม่มีไทยเที่ยวไทยไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องการที่จะลงทะเบียนนะครับก็ให้ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ไอตัวเราชนะนี่พิมพ์เป็นภาษาไทยนะ นะแล้วพอเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็จะมี ตั้งตัวหนังสือให้ดูว่าเราจะต้อง สมัครยังไงทำยังไงนะครับก็คือง่ายๆเลยเตรียมบัตรประชาชนขึ้นมานะกรอกหมายเลขสิบสามหลักบัตรประชาชนแล้วก็ กรอกข้างหลังด้วยข้างหลังบัตรที่มีตัว ที เอช ตัว Thailand นะแล้วก็ใส่หมายเลขลงไปนะครับแค่นั้นเองนะแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลใส่อะไรทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บสมัครไป นะก็รอผลก็คือเขาให้สมัครตั้งแต่วัน นี้นะฮะสมัครตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะ อ่า ไปจนถึง วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นู่นนะ อ่า ลงทะเบียนได้ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึง อ่าห้าทุ่ม นะครับก็สมัครไปนะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็จะได้ประมาณ คนละพันบาท ก็จะโอนโอนเข้าเป๋าตังค์นะโอนเข้าเป๋าตังค์ก็คือยังไงยังไงคุณก็ต้องไป สมัครเสร็จแล้วคุณก็ต้องทำแอปเป๋าตังค์อยู่ดีนะครับเพราะว่าต้องใช้ผ่าน แอปกระเป๋าตังค์นะครับ
อ่าผ่านผ่านผ่านแอปพลิเคชันนะคะ
แอปพลิเคชันเป๋าตังค์นั้นแล้วธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินอะไรพวกเนี้ยทำได้นะครับก็ไปสมัครได้เลยทำไม่เป็นก็เดินเข้าธนาคารไปเลย แล้วให้น้องเคาน์เตอร์เขาทำให้ เขาก็ยินดีทำให้นะครับเพราะว่าเราเป็นพวกสว เราไม่เก่งเรื่อง <laughs> ไม่เก่งเทคโนโลยีนะเออ
เรียกว่าไม่ไม่ไฮเทคโนโลยีนะอาจารย์ไม่ไฮเทคโนโลยี
ใช่ก็คุณก็ไปธนาคารเลยแล้วคุณก็บอกเลยว่าจะมาสมัคร ไทยชนะ ดอท คอม น้องช่วยสมัครให้หน่อยเดี๋ยวน้องเขาก็กดให้แล้วก็สมัครตึ๊ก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 เชื่อไหม คิวยาวเหยียดเลยนะทุกๆธนาคารเลยมีแต่คนแก่ที่กดไม่เป็นไปให้น้องเคาน์เตอร์เขากดให้ <laughs> นะนั่นแหละก็คือวันนี้ก็ก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยตั้งแต่หกโมงเช้าเลยที่เขาเปิดให้สมัคร วันนี้เป็นวันแรกนะ อ่าครับ
ยาวเหยียดอาจารย์
ก็จะเริ่ม
อ่า
อืม
คิวแน่นคิวแน่น
จะเริ่มได้ตังค์ จะได้จะเริ่มได้ตังค์ก็ประมาณกุมภามีนา นะกุมภาได้ตังค์แล้วก็ทยอยอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพันจนกว่าจะครบเจ็ดพันก็จบก็คือจบที่เดือนมีนาโดยประมาณ นะครับนั่นแหละก็ถือว่า รัฐบาลกู้มาสองแสนกว่าล้านนะครับเป็นหนี้อีกสองแสนกว่าล้านเพื่อที่จะ เอาเงินตรงนี้มาเยียวยาให้กับประชาชนที่ค้าขายไม่ได้ ตกงานไม่มีงานทำนะครับ นะจะได้เอาเงินตรงนี้ไปต่อลมหายใจนะเออเอาไปใช้หนี้ใช้สินไปซื้อของกินไปซื้อปัจจัยสี่อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าอย่างน้อย
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยไหมอาจารย์
เออเอออย่างน้อยๆเนี่ยรัฐบาลก็ยังมีอะไร เรียกว่า activity ออกมาช่วยประชาชน จะช้าไปมั่งนะจะน้อยไปบ้างก็ตามสภาพคนไทยเนาะคนไทยไม่ได้รวยแบบอเมริกาที่ปั๊มเงินเอาปั๊มเงินเอาพิมพ์แบงก์ออกมาอย่างกับ <laughs> อย่างกับเศษกระดาษพิมพ์ออกมาได้ไม่จำกัดไม่ใช่อย่างนั้น จนกระทั่งมีคำพูดออกมาว่าตอนนี้ โจไบเดนเพิ่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีปุ๊บเนี่ยนะครับก็พิมพ์เงินแจกอีกประมาณสองล้านล้านสอง trillion <laughs> แจกอีก แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเงินก็ต้องเฟ้อเดี๋ยวเงินต้องเฟ้อ แล้วมันมีภาษาใหม่มีศัพท์ใหม่ก็คือภาวะเงินเฟ้อในขณะที่เงินฝืด เงินเฟ้อแต่เป็นเงินฝืดก็คือคนไม่ค่อยมีตังค์แต่ตังค์มันเล็กลงไงแปลแบบคนไทยแบบแปลแบบชาวบ้านชาวบ้านคือตังค์มันไม่ค่อยมีหรอกแถมตังค์มันยังเล็กลงอีกของมันแพงขึ้นนั่นแหละก็คือเฟ้อในเงินฝืดนั่นเอง
หมายความว่าอ่าสมมุติหนึ่งเหรียญนะสามสิบห้าบาทอาจารย์สมมุติหนึ่งเหรียญสามสิบห้า ความเป็นจริงแล้วหนึ่งเหรียญอาจจะเหลือแค่ประมาณสามสิบบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ก็แล้วแต่นั่นแหละก็คือเอาง่ายๆว่า อ่าสมมติว่าเขาพิมพ์เงินแจกออกมาเรื่อยๆไม่อั้นไม่อั้นอย่างอเมริกาทำใช่ไหม อ่าก๋วยเตี๋ยวชามละสามสิบบาทกลายเป็นร้อยหนึ่งประมาณนั้น เออของมันแพงขึ้นไง
กลายเป็นว่าเราเราต้องใช้เงินซื้อเพิ่มมากขึ้น
ใช่ไหม
ของแพงขึ้น
ใช่ใช่ แล้วสุดท้ายของท้ายสุดนะก็หนีไม่พ้นน่ะก็คือ ทองก็ต้องขึ้นเนี่ยเห็นไหมใกล้ตรุษจีนละใกล้ปีใหม่ตรุษจีนเห็นไหมทองขึ้นละเห็นไหมตกลงไปแป๊บเดียวเองสองหมื่นห้าสองหมื่นหก
ตอนนี้ก็
ตกวันเดียวเอง
ค่ะสองหมื่นหกกว่าๆนิดๆทองคำแท่งนะอาจารย์แต่ประเด็นคือไม่มีทองจะขายไม่มีทองจะเทรดนี่เสียอาจารย์ประเด็นเลยตอนเนี้ย
เออ ก็อย่างนี้แหละก็อย่างนี้แหละนะก็อย่างนี้แหละก็อย่างว่าเนาะเราก็ ตามสภาพนะตามสภาพ ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือนอกจากที่จะมีแอปเป๋าตังแล้วมีโครงการห้าสิบห้าสิบแล้วมีโครงการไทยเที่ยวไทยแล้ว อาจารย์ก้าวกับอาจารย์กิตติก็ยังมีเลขมงคลออกมาช่วยให้ประชาชนมีเงินใช้ทุกๆสิบห้าวัน
<laughs>
ใช่ไหมอ่าวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่หวยจะออกนะครับเนี่ยหวยออกเนี่ยนะหนึ่งกุมภาพันธ์ใช่ไหม
ค่ะวันนี้ก็ยี่สิบเก้าแล้วค่ะก็เราก็มีตัวเลขเด็ดๆอะนะอาจารย์ค่ะ
อ่า ใช่
แต่ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มจำนวนมากเลยทีเดียวที่ยังอยากได้ของดีไปพร้อมกับหวยเด็ดอาจารย์พูดตรงๆคืออยากได้ตัวเลขที่เด็ดๆเสี่ยงโชคด้วยแล้วก็ยังอยากได้ของดีๆวัตถุมงคลอะไรต่างๆไปเพื่อไปเรียกโชคเรียกลาภด้วยตรงนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างมากๆเลยนะอาจารย์เรื่องเรื่อง
ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับ
เรื่องการเอ่ออยากได้ของดีเนี่ยนะมันอยู่คู่กับสังคมมนุษย์โลกมาแสนยาวนานเกี่ยวกับความเชื่อ
ใช่ใช่
รายการเราเป็นรายการที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์แล้วก็ความเชื่อนะคะท่านผู้ชมเราก็มีทั้งในเรื่องของดวงดาวนะคะอะไรต่างๆที่จะมาเล่าบอกแฟนคลับที่เป็นกลุ่มของเราโดยตรงนะอาจารย์รวมทั้งตัวเลขมงคลเนี่ยก็ให้เฉพาะช่องนี้โดยตรงเหมือนกันอาจารย์กิติกับอาจารย์เก้านะวาไรตี้มากๆเลยหลากหลายแล้วก็ยังมีทั้งในเรื่องของวัตถุมงคลเกี่ยวกับความเชื่ออีกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
หลายคนอยากมีตัวช่วยที่เกี่ยวกับโชคลาภเนาะ
ครับ
เออเราก็บอกเลยนะคะว่าตัวช่วยที่เด็ดที่สุดนะบอกเลยนะคะยุคไหนสมัยไหน เป็นตัวช่วยที่ไปดึงดูดไปเรียกโชคเรียกลาภมาดึงดูดวาสนามาจากในอากาศเนี่ยต้องยกให้เขาเลยว่าต้องเป็นเทพปีเสียเท่านั้นเลย เทพปีเสียนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม
เขาเป็น
ครับ
สัตว์สวรรค์ที่ทรงอานุภาพมากที่สุดในยุคแปดยุคแปดก็ยังเป็นยุคนี้อยู่จะหมดยุคแปดเนี่ยก็ปีสองห้า หกอะไรคะอาจารย์หกหก
หกหกไปแล้ว
หกหกไปแล้วถึงจะหมดยุคแปดนะคะปีนี้ปีสองห้าหกสี่เหลือระยะเวลาอีกก็คือจริงๆก็สามปีกว่าๆด้วยซ้ำไปนะคะยังเป็นยุคแปดอยู่ยุคแปดหมายความว่ายังยังเป็นสัตว์สวรรค์ที่ยัง เก่งที่สุดในยุคนี้ในเรื่องการหาเงินทองโชคลาภอะไรต่างๆนะคะเทพปีเสียเป็นสัตว์สวรรค์ที่ทรงอานุภาพที่ยกยอดเลยนะคะเป็นจริงๆแล้วเป็นลูกมังกรนั่นเองมังกรเขาก็ทรงอานุภาพอยู่แล้วเขาอิทธิฤทธิ์นะคะ เทพปีเสียเนี่ยเป็นลูกของมังกรตามตำนานเล่าขานกันมาแบบนี้หลายพันปีเก่งมากในเรื่องของการไปดึงดูดโชคลาภวาสนาจากในอากาศเนี่ยมาให้คนที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อถือคนที่บูชานะคะก็จะพบกับความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองทรัพย์สินเพิ่มพูนมีโชคมีลาภนะคะเข้ามาอย่างต่อเนื่องเงินทองไม่ขาดมือ ต้องยกให้เทพปีเสีย อาจารย์ต้องบอกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุด
ครับ
เพราะที่บ้านเนี่ยก็เลี้ยงอยู่หลายคู่เลยนะคะต้องสัมผัสได้ว่าเงินทองเนี่ยไม่มีร่อยหรอนะมีแต่เพิ่มพูนท่านผู้ชมหากอยากมีโชคมีลาภดีๆจากการเสี่ยงโชคอยากจะค้าขายดีอยากจะให้เราเนี่ยขับเคลื่อนไปในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นอาจารย์ต้องแนะนำเป็นปีเสียนะคะง่ายๆเลยถ้าคนอยากจะเอ่อเรียกว่า
อืม ครับ
เอาง่ายๆบูชาติดตัวนะคะบูชาติดตัวไปต้องเป็นเทพปีเสียที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเครื่องประดับข้อมือตัวนี้เป็นเงินแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ เป็นเงินแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นเทพปีเสียองค์เดียวเขาเรียกว่ายอดขุนพล ยอดขุนพลเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการเรียกทรัพย์รับโชคนะคะยอดขุนพลคือจริงๆแล้วเป็นตัวผู้นั่นแหละ
อืม
นะคะเป็นเทพปีเสียตัวผู้เขาจะเก่งมากๆในเรื่องของการเรียกทรัพย์รับโชคดึงดูด โชคลาภจากในอากาศมาให้กับคนที่อยากจะได้ ต้องใช้คำพูดตรงๆว่าอยากจะได้โชค อยากจะถูกหวยอยากจะค้าขายดีโชคเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามีแต่เรื่องหวยเรื่องเดียวนะคะมันก็
ครับ
โชคลาภเนี่ยมันจะมาจากการค้าด้วยท่านผู้ชมสำหรับคนทำการค้าการขายอะนะคะก็จะค้าขายดีไม่ค่อยติดขัดแต่พลังพวกนี้มันเป็นพลังที่มองไม่เห็นมันเป็นพลังของความเชื่อคนที่เขาเชื่อถือศรัทธาแล้วก็
อืม
บูชาอย่างจริงจังเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ถึงพลังของเทพปีเสียว่าทรงอานุภาพมากๆในเรื่องของการเรียกทรัพย์รับโชคคือใครบูชาไว้มีติดตัวไว้ไม่เคยมีใครจนนะคะไม่เคยมีใครจน ต้องศรัทธาเขาอย่างแท้จริงการเงินผ่านโชคลาภดีอยู่ที่คุณคนที่บูชาเนี่ยจะไปปรารถนาเรื่องอะไรนะคะต้องระบุว่าไปปรารถนาเรื่องอะไรนะคะแต่เขาจะเด่นๆเลยในเรื่องของการดึงดูดโชคลาภนี่แหละมาให้กับคนที่ได้บูชาเชื่อถือแล้วก็ครอบครองนะคะเราอ่ะจะแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลี้ยงเป็นคู่อย่างอาจารย์เนี่ยอย่างนี้จะจะเลี้ยงไว้ในสำนักงานนะคะในออฟฟิศในร้านที่ในร้านที่ทำการค้าการขายทั่วไปนะคะเราจะเลี้ยงไว้เป็นคู่มีเทพก็คือมียอดขุนพลมีตัวผู้ตัวเมียเขาจะเลี้ยงไว้เป็นคู่ตัวผู้เนี่ยเขาจะเรียกทรัพย์รับโชคตัวเมียเขาจะเก็บรักษาทรัพย์นะคะในการตั้งวางที่เป็นคู่เนี่ยก็ต้องตั้งวางตามหลักฮวงจุ้ยด้วยเหล่านี้นะคะต้องวางเป็นทิศทางที่เป็นมงคลสำหรับดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยในส่วนนั้นเนาะก็มีรายละเอียดและมีดีเทลแตกต่างกันออกไปแต่ตรงนี้อาจารย์ให้ข้อมูลได้สำหรับท่านผู้ชมที่อยากเลี้ยงเป็นคู่เนี่ยไลน์มาสอบถามอาจารย์มีข้อมูลให้นะคะถ้าพูดออกอากาศก็ยาวเลย
อืม
มีข้อมูลให้สำหรับคนอยากค้าอยากขายอยากจะรุ่งเรืองนะคะหรือเอาไปวางปรับฮวงจุ้ยในบ้านที่มีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยที่อยู่ยังไงอยู่ไม่ดีอ่ะบ้านอยู่ติดวัด ติดโรงพยาบาลนะคะติดศาลเจ้า ติดสุสานหรือว่าหลุมฝังศพ ทางสามแพร่งใช่ไหมอาจารย์คนไทยเรียกทางสามแพร่งเนอะ
ครับ
ฮวงจุ้ยไม่ดี
ถูกต้องครับ
เพราะบ้านที่
ครับ
เจอพลังปะทะที่เป็นพลังแรงๆอ่ะพลังด้านลบ เหล่านี้นะคะเขาจะตั้งปีเสียเนี่ยเพื่อปรับฮวงจุ้ยเรียกทรัพย์รับโชคด้วยแล้วก็ปัดเป่าของที่ไม่ดีออกไปจากเคหสถานนะคะออกไปจากบ้านเรือนด้วยรวมทั้งปกป้องคุ้มครองผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยให้ร่มเย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เจอพลังร้ายๆไม่เจอภูตผีปีศาจที่เป็นวิญญาณร้ายเนี่ยซี้ซั้วเดินเข้ามาบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเขาจะเลี้ยงดูกันมาแบบนี้ตั้งแต่โบราณตั้งเป็นสง่าเด่นอยู่เลยหน้าบ้านนะคะแล้วก็สังเกตให้ดีนะคะบ้านไหนที่เลี้ยง ร้านค้าไหนที่ทำการบูชาเทพปีเสียอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะค่อนข้างจะร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยทุกครอบครัวลูกหลานก็มีสติปัญญาดีด้วยแล้วก็ทรัพย์สินก็จะเพิ่มพูนสังเกตได้เลยนะคะให้สังเกตได้เลย แต่สำหรับที่ท่านท่านไม่มีเวลาเลี้ยงดู ก็แนะนำให้เป็นเครื่องประดับติดตัวนี่แหละ เหมือนที่อาจารย์ใส่อยู่นี่แหละนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องรางเป็นวัตถุมงคล ที่ทั้งปกป้องคุ้มครองเรานะคะ เสริมสง่าราศีให้กับคนที่ได้ครอบครองสวมใส่ เรียกทรัพย์รับโชคให้กับเรา แต่การบูชาเทพปีเสียเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องประดับข้อมือแบบนี้นะสวมใส่ติดตัวไปแล้วเนี่ย มีข้อห้ามอยู่หนึ่งข้อนะคะ อย่าใส่ติดตัวไปงานศพ อย่าใส่ติดตัวไปฝังศพ ไปงานอาบว่ามงคลต่างๆเนี่ยจะต้องถอดเทพปีเสียเนี่ยไว้ที่บ้านเลย เรียกว่าอย่าสวมใส่ติดตัวไปนะคะ มีข้อห้ามแค่นี้เอง การบูชาเทพปีเสีย เพราะหลายคนกังวลนะคะ สอบถามอาจารย์มาก็เยอะเลยว่า อาจารย์คะเนี่ยบูชาเทพปีเสียมาเนี่ยกังวลมาก จะเข้าห้องน้ำไม่กล้าใส่ จะถอดดีไหมอาจารย์เดี๋ยวมันเสื่อมแน่มีคำถามแบบนี้มาเยอะมาก จริงๆแล้วไม่เสื่อมนะคะท่านผู้ชมใส่ติดตัวไปเลยนะคะ แต่ก็มีข้อห้ามว่าอย่าใส่ไปงานศพนั่นแหละ ตรงนั้นเขาเขาเขาไม่ดีต่อกันเรียกว่าไม่ดีต่อใจเลยดีกว่า ไม่ดีต่อใจเทพปีเสีย
ครับ
นะคะ เราก็ถอดไว้ที่บ้าน แต่เราออกข้างนอกขับรถขับลาอะไรเราสวมใส่ติดตัวไปได้เลย แล้วก็พยายามสื่อสารบอกเขาว่าให้ปกป้องคุ้มครองเราด้วยนะ แล้วก็ให้เรียกเงินทองโชคลาภให้การค้าเราดี เราไปติดต่อเรื่องงาน ก็ขอให้เราได้งานให้เราสำเร็จ
อืม
นะคะ ปัดเป่าศัตรูหมู่มารปัดเป่าอุปสรรคให้กับเรา อาจารย์เชื่อมั่นมากๆนะคะ ว่าเทพปีเสียเนี่ยเรียกโชคลาภให้คนมาก็มาก เราทำรายการมาหลายปีค้าขายมาก็นาน บอกได้เลย ไม่เคยมีใครด่าเลยว่าเทพปีเสียไม่ไม่เจ๋งจริง คนศรัทธาเจ๋งทุกคน ที่เจ๋งเจ๋งบูชาไปเจ๋งเจ๋งไม่ใช่อาจารย์เก่งนะคะ ไม่ใช่อาจารย์เก่ง แต่เขาเก่งของเขาในตัวอยู่แล้ว ต้องยกยอดให้เขาเก่งในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ
อืม
เทพปีเสียเนี่ยคุณจะซื้อจากใครก็แล้วแต่
อืม
ถ้าปลุกเสกดีๆนะคะ ผ่านพิธีกรรมดีๆ เทพปีเสียจะเก่งมาก เข้าพิธีกรรมถูกต้องเนี่ย ของเราทำพิธีอยู่ทางจีน เพราะเขาเป็นสัตว์สวรรค์ที่มาจากทางจีน ทรงอานุภาพมาจากทางจีน เราไม่ได้ปลุกเสกแบบทางอื่น เราก็เลยมั่นใจอย่างยิ่งว่าเทพปีเสียเก่งมากๆ เพราะว่าปลุกเสกเนี่ย ผ่านพิธีกรรมที่ถูกต้อง นะคะ ท่านผู้ชมก็อยากมีโชคมีลาภ ก็ติดต่อมาเบอร์อาจารย์เก้าสีเหลืองๆที่ขึ้นหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์มานะคะตัวนี้เนี่ยเราร้อยรวม
ครับ ครับ
Black Obsidian ท่านผู้ชมสีดำๆที่คุณเห็นเนี่ย เงินแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยรวมกับ Black Obsidian แล้วก็ร้อยรวมกับ Yellow Tiger Eye เป็นหินที่ปกป้องคุ้มครองสูงมาก หักเหพลังงานด้านลบให้ออกห่างจากดวงชะตาเราไปสำหรับคนที่มีปัญหาดวงชงอะไรต่างๆนะคะ สวมใส่ติดตัวเลยนะคะ แล้วก็เป็นหินที่เสริมในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย หินตาเสือเป็นหินที่พลิกฟื้นดวงชะตาผู้คนที่เชื่อถือศรัทธา พลิกฟื้นหนุนดวงให้พบกับความเจริญรุ่งเรืองและก็โชคดี นะคะ อาจารย์เลือกสีเหลืองมาใช้ เพราะสีเหลืองเป็นสี คล้ายๆกับสีทองเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองใครมีไว้ครอบครองสวมใส่ติดตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะชีวิตจะพบกับความรุ่งเรือง แม้แต่อธิษฐานติดตัวไปแค่เม็ดเดียวเนี่ยก็จะพบความรุ่งเรืองได้ไม่ยากนะคะสังเกตสมัยก่อนคนสมัยก่อนเนี่ยจะนำ
ครับ
tiger eye ที่เป็นสีทองเนี่ยนะคะมาทำเป็นหัวแหวนนะคนสมัยก่อนเขาก็จะสวมใส่ติดตัวชีวิตเขาก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะค่ะเส้นนี้ให้เช่าบูชาเท่าไหร่คะท่านอาจารย์กิติเงินแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยรวมกับ Black Onyx แล้วก็ Yellow Tiger Eye ตัวนี้เคยไปออกรายการไทย ซี ที ที วี นะ
ครับ ก็พิเศษไปเลย
เท่าไหร่คะอาจารย์อันนี้วันนี้หนูถามอาจารย์เนี่ยหนูใจดีเพราะเดี๋ยวหนูจะไปดูงานแล้ว
นะ <laughs> เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะเป็นไง
ฟันไปเลยค่ะแปดร้อยแปดสิบแปดหมดแล้วหมดเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทหมดแล้วหมดเลยค่ะขอค่าส่งหนึ่งร้อยอาจารย์ขอจริงๆหนึ่งร้อย นะคะ
ครับ
ซื้อกล่องซื้อเกิ่งอะไรเนี่ยส่งให้เนี่ยหนึ่งร้อยบาทให้พนักงานไปส่งนะคะ
ครับครับ
บูชาเทพปีเสียเงินแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องถามว่าทำพิธีมาเนี่ยเป็นปีแล้วอาจารย์นะคะต้องบนเมตตาเนี่ยมาเป็นปีแล้วแปดร้อยแปดสิบแปดบาทจะขายเอาราคาที่เป็นความเฮงทั้งคนให้แล้วก็คนรับแล้วกัน แล้วขอค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ สองพัน กว่านะราคาที่ขายที่ไทย
ครับ
ซี ซี ที วี แปดร้อยแปดสิบแปดบาทหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์พูดจริงๆเลยเพราะว่าใกล้ตรุษจีนแล้วมันยุ่งมากเลยอาจารย์เตรียมเตรียมงานเจ้าแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งเจ้าขึ้นสวรรค์แล้ววันที่ห้าอาจารย์วันที่ห้านี้ส่งเสด็จแล้วหนูยุ่งมากเลยตอนนี้ เฮงแน่นอน
ครับ
การันตีความเฮงเพราะคนรอบตัวเราถูกหวยทุกงวด
ครับผม
ถูกหวยเพราะสิ่งนี้ มีไลน์อาจารย์เนี่ยนะมีไลน์อาจารย์แชทมาเลยค่ะแชทมาเลยนะคะอาจารย์อ่านช้าแต่มั่นใจว่ามีของให้คุณ
ได้
ถ้าจะเอาด่วนก็โทรเลยนะคะถ้าจะเอาด่วนก็โทรเลยถ้าลูกศิษย์ที่มีเบอร์อยู่แชทมาด่วนเลยค่ะ
ครับ โอเค
ค่ะแล้วท่านไหนที่ไลค์รายการเรานะอาจารย์ที่กดไลค์นะคะแล้วแชร์คุณบอกเลยว่าคุณแชร์เดี๋ยวอาจารย์ไปดูหน้าเฟซคุณแชร์ให้ฟรีฟรีอาจารย์ฟรียันพิคเนตหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้น ฟรีไปเลย สำหรับท่านที่แชร์รายการเรานะคะอาจารย์หรือว่าคุณจะให้ข้อมูลผ่านอาจารย์กิติก็ได้ว่าหนูแชร์ให้แล้วนะคะ
ครับ
ฟรียันพิคเนตหนึ่งชิ้นสำหรับคนที่บูชา แล้วแชร์รายการให้เราด้วยเป็นของขวัญให้เลยเพราะว่าทำพิธีทางแขกมาเรียบร้อยแล้วอาจารย์ยันพระพิฆเนศปกติเราก็ให้เช่าบูชาหนึ่งผืนเนี่ยสองร้อยกว่าบาทนะ
ครับ ครับ
แต่สำหรับคนแชร์ YouTube ให้เราเนี่ยอาจารย์ เราฟรีไปเลยแล้วกันนะคะอาจารย์ ฟรีไปเลย
ยอดแชร์คนที่ยอดแชร์สูงสุดก็เอาไปเลยฟรีหนึ่งเส้น
จ้ะให้ทุกคนเลยค่ะ ยันพระพิฆเนศขอค่าจัดส่งห้าสิบบาทชัวชัว มอบคืนไปเพราะใกล้ตรุษจีนแล้วอาจารย์ให้ให้ให้ไปเถอะสำหรับคนที่แชร์รายการเราที่เป็นแฟนรายการเราเดี๋ยวบอกอาจารย์กิติกับอาจารย์ก้าวนี่ออกรายการมานานไม่เคยมีอะไรให้ท่านผู้ชมทางบ้านเลยเราให้เลยแล้วกันหมดแล้วหมดเลยเหมือนกัน
ครับ ถือว่าเป็นของขวัญถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ใช่ไหม
ก่อนตรุษจีนไงอาจารย์ตรุษจีนหนูแจกแหลกค่ะอาจารย์หนูแจกแหลกถ้าอยู่ใกล้บ้านก็มารับข้าวสารแต่คราวนี้อยู่ไกลบ้านครับไม่รู้อาจารย์จะส่งยังไงเพราะอาจารย์แจกแหลกค่ะ
โอเค
แจกข้าวสารเยอะมากนะอาจารย์แจกข้าวสารเยอะมาก
ครับ ครับผม
ค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะก็โอเคตามนี้นะคะแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเพราะค่าจะส่งหนึ่งร้อยนะคะติดต่อด่วนหมดแล้วหมดเลยอาจารย์
ครับผมครับผม
ค่ะ ตัวเลขมงคลว่ายังไงคะอาจารย์มงคลแน่นอน งวดนี้ก็มาอีกเต็มๆค่ะ
ครับผม <laughs> ก็เอ่อ เปลี่ยนใจนิดนึงเปลี่ยนใจนิดนึงก็คือหมายความว่าถ้า งวดนี้นะครับโค้งสุดท้ายเนี่ยเราชั่งน้ำหนักแล้วนะก็คือ อ่าสองตัวบนเนี่ยน่าจะเอาห้ากับหกมามายืนนะ สองตัวบนเนี่ย สามตัวบนนี่แหละเอาห้ากับหกยืนแล้วก็เอาตัว สี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ยผสม นะเอาห้ากับหกเป็นตัวยืน นะครับเอาห้ากับหกเป็นตัวยืนแล้วก็เป็นห้าหกสี่ห้าหก เจ็ดเนี่ยห้าหกแปดห้าหกเก้าห้าหกศูนย์อย่างเงี้ยนะคือเอาห้าหกเป็นตัวยืนแล้วเอาสี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ย ผสมเข้าไปนะครับ แล้วตัวล่างเนี่ยสองตัวล่างเนี่ย ก็คือศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สามนะครับให้ไว้สามชุดนะครับสองตัวล่างศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สามนะครับก็อันนี้เราก็พยายามที่สุดแล้วนะครับที่จะ
อาจารย์หนูขออนุญาตนะคะอาจารย์ศูนย์สองสามมาแน่นอน
ครับ
ขออนุญาต
เห็นไหมอ่าอ่าอ่านะนะแล้วก็เลือกสลับจับเอานะครับเลือกสลับจับเอา ก็อันนี้แหละที่เราทำการบ้านมาตลอดทั้งสิบกว่าวันเนี่ยเราก็ตื่นเช้ามาเราก็พยายามเนาะ พยายามที่จะ เรียกว่าหาตัวเลขเนี่ยที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยนะแล้วมีแนวโน้มสูงว่ามันจะมานะครับก็ดูจากสถิติเดิมของปีที่แล้วดูจากอ่าเขาเรียกว่ากำลังของดาวดูความเข้มแข็งของดาวนะครับ สี่เนี่ยก็สวยสามก็สวยแปดก็สวยห้าก็สวยเก้าก็สวยสวยไปหมดเลย นะก็เลยกลายเป็นว่า ข้างบนสามตัวบนเนี่ยเอาห้าหกเป็นตัวยืน แล้วเอาสี่ผสมหรือเอาเจ็ดผสมหรือเอาแปดผสมหรือเอาเก้าผสมหรือเอาศูนย์ผสมก็คือก็จะได้เป็นห้าหกสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกแปดห้าหกเก้าหรือห้าหกศูนย์ นะครับ อย่างกับคราวที่แล้วเหมือนกันคิดอะไรไม่ออกซื้อห้าหกหกห้าก็ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม ส่วนไอ้สองตัวล่างเนี่ยผมก็คิดว่า น่าจะนะมีแนวโน้มสูงว่ามันจะออกศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สามนะให้ไว้สามชุดนะครับก็ขอให้แฟนๆโชคดีนะได้เงินใช้ นะในช่วงที่จะตรุษจีนละต้องซื้อของไหว้แล้วนะ นะก็เนี่ยกะว่า จะให้อาจารย์เก้าเนี่ยนะครับทำไอ้ ไอ้กระดาษเงินกระดาษทองเก้าแผ่นที่ที่ลอง
ตัวกิมตัวกิมจานตัวกิม
อ่าตัวกิมเนี่ยเออทำให้ใหม่เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยให้อาจารย์เก้าทำให้ไปลองกระถางธูปอ่ะ อันเก่าแล้วไงปีนึงไงถ้าเปลี่ยนครั้งหนึ่งอ่ะกล่าวว่าเดี๋ยวจะให้อาจารย์เก้าทำตัวกิมให้หน่อย
อ๋อ อ๋อทำผงธูปใช่ไหมอาจารย์ทำผงธูป ให้ให้อาม่าตัวกิมเหรอคะอ๋อตัวกิม
ที่ลอง ให้อาม่าทำ
ค่ะก็
เดี๋ยวจะไปรับสักวันไหนดี
เห็นเห็น
ไปรับสักวันไหนดี
ก็เห็นผู้เดี๋ยวเดี๋ยวอาม่าเขาคงลงวันวันที่ห้าอาจารย์เพราะส่งเสด็จใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นผู้จัดการเขาจะตีจูเอจะเอามาเจิมอ่ะเอามาเจิมจีจูเอกงอ่ะ
อ่า อ่า
เห็นเขาจะทำกระถางธูปอะไรอยู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็ฟังอยู่แล้วท่านก็คงทำไว้ให้นะอาจารย์ค่ะทำไว้ให้
ครับครับ ครับอ่าฝากฝากอาม่า
แต่คงไม่ส่งไปนะอาจารย์ต้องวิ่งมารับเองเพราะว่าเพราะว่าของ
ทำให้ด้วย
ทำไม่ส่งไปรษณีย์เนาะจ้ะ
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับเองนะฝากอาม่าทำให้หน่อยกระถางธูปกับไอ้ไอ้ตัวกิมที่เก้าแผ่นนะเนาะ จะได้รับทรัพย์รับโชคเงินเงินทองทองไหลมาไม่ขาดสายร่ำรวยเงินมีความสุขนะ
อาจารย์อาม่าตาอิงใช่ไหมอาจารย์อาม่าตาอิงให้
ได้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 อ่า
ตัวตัวกิมลองกระถางธูปนะอาจารย์
ครับ
จัดจัด
ครับโอเค
จัดไปเลยอาจารย์สิบสองแผ่นไปเลยเฮงทั้งสิบสองเดือน
อ่า ครับ จะได้เฮงเฮงเนาะอ่าแล้วก็ร้านกาแฟอาจารย์เก้าก็จะเสร็จในเดือนมีนาแล้วนะอ่า
ค่ะ คาเฟ่ก็คาเฟ่ก็เร่งทำอยู่เดี๋ยวทำบุญใหญ่ก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านผู้ชมทางบ้านที่ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะจะมีไปไปเชิญเจ้าไปเชิญองค์อาจารย์ไทเสียงเหล่ากุงมามามาทำพิธีด้วยส่วนหนึ่งอาม่าทำด้วยส่วนหนึ่งอาจารย์วันนั้นก็อาจจะต้องมีลงเจ้าแหละคุยกับผู้ใหญ่ไปแล้วอาจารย์
ครับ ครับ
เออผู้ใหญ่เขาก็คงจะไฟเขียวอะที่เนี่ย คงจะไม่มีอะไรโควิดคงตายหมดวันที่เราลงเจ้าอะอาจารย์
ครับ
เพราะว่ามันร้อนจัด
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์มันร้อนจัด
ครับ
ค่ะโอเคค่ะก็
ครับผม
ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีอยากจะรู้รายละเอียดเรื่องปีเสียตั้งวางอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์จะพยายามตอบนะคะตรงนี้มีข้อมูลให้ไม่เก็บตังค์นะคะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากจะวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ยินดีก็ยังวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมห้าร้อยบาทถอดรหัสชีวิตให้ดีให้ฟรีนะคะอยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปเพื่อเสริมความเฮงเติมความร่ำรวยให้กับชีวิตคุณได้ตัวเลขดีๆไปเป็นพลังขับเคลื่อนให้ดวงชะตาเราดีขึ้นปรึกษาอาจารย์เก้าได้เลยอาจารย์รับวางเบอร์โทรศัพท์มือถือจัดหาเลิกเปิดหาซิมให้กับคุณนะคะอยากจะดูดวงเฮงเฮงดูด่วนด่วนติดต่ออาจารย์กิตติอยากจะดูดวงกับอาจารย์เก้าก็ติดต่ออาจารย์เก้าอาจารย์กิตตินะคะรับทำดวงพิชัยสงครามเขียนยันยี่สิบเจ็ดเลิก
ครับ ครับ
ดวงพิชัยสงครามที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศนี้เท่านั้น
ครับ
นะคะในเรื่องของการวางดวงนะคะแล้วก็รับตรวจดวงชะตานะคะด้วย
ครับ
ยูเรเนียนศาสตร์โหราศาสตร์ไทยต่างๆเหล่านี้นะคะ
ครับ
รับ ดูฤกษ์เลิกคลอดเลิกผ่าคลอดเลิกเปิดกิจการอะไรต่างๆ
ครับ
นะคะปรึกษาท่านอาจารย์กิติแอสโต
ครับผม
ดูดวงแบบเร่งด่วนเอาแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องคิดอะไรมากโทรหาอาจารย์เก้าค่ะอาจารย์ดูให้เร่งด่วนแต่คุณต้องทำใจยอมรับนิดนึงนะคะเพราะอาจารย์ดูดวงค่อนข้างเป็นยังไงคะท่านอาจารย์กิติ
โอเค ครับมันค่อนข้างลึกซึ้งอ่ะเนาะมันลึกซึ้งมัน
ไม่ประนี อาจารย์ต้องบอกว่าไม่ประนีประนอมด้วยว่า
อืม
คนคนจะมาดูดวงกับอาจารย์ต้องทำใจยอมรับนิดนึงนะคะเพราะตรงๆนะคะไม่ไม่ค่อยเก็บรายละเอียดให้กับคุณ
<laughs>
นะคะเหล่านี้ต่างๆเหล่านี้ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีวันนี้เราคุยเฮฮาปาร์ตี้นะคะอาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์สุขภาพดีด้วยเดี๋ยวหนูจะทำขนมมาส่งให้อาจารย์ทานนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์นะคะท่านไหนที่แชร์รายการให้เราเยอะๆติดต่อมาเลยนะคะเราส่งงานให้ขอค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะกราบลาท่านผู้ชมทางบ้านกราบลาท่านอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม อ่าสวัสดีจ้าสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอาจารย์ ค่ะ
ครับผม